การใช้ Dialog จัดการไฟล์ เมื่อมีการเรียกคำสั่งไฟล์ new หรือคำสั่งไฟล์ open หรือคำสั่งไฟล์ save หรือ save as หรือคำสั่งไฟล์ export หรือคำสั่งใด ๆ ที่มี Dialog สำหรับจัดการไฟล์ เมื่อปรากฏ Dialog สำหรับจัดการไฟล์ เราสามารถเพิ่มโฟลเดอร์ที่เราใช้งานบ่อยๆ เข้าไปใน Playlist ด้านข้างของ Dialog ได้ โดยคลิกบนแถบรายการ Look In แล้วค้นหาโฟลเดอร์ที่เราใช้งานบ่อยๆ คลิกบนโฟลเดอร์ที่ต้องการ เพื่อกำหนดให้เป็น current folder แล้วคลิกขวาบนขอบ playlist เลือกคำสั่ง add current folder เราจะเห็นว่าโฟลเดอร์ดังกล่าวจะมาปรากฏบน Dialog เราสามารถเพิ่มโฟลเดอร์อื่น ๆ ได้มากกว่า 1 โฟลเดอร์ หากต้องการที่จะเพิ่มโฟลเดอร์หรือโฟลเดอร์ที่เราต้องการใช้งานบ่อยๆ เมื่อเราเข้าไปที่โฟลเดอร์นั้นเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกขวาบน playlist แล้วเลือกคำสั่ง add current folder แล้วออกจาก Dialog โดยคลิกบนปุ่ม cancel เมื่อปรากฏ Dialog Would you like to save the changes you make to the playlist ให้คลิกบนปุ่ม Yes เพื่อบันทึกโฟลเดอร์เข้าไปใน playlist คราวต่อไปเมื่อเราใช้คำสั่งไฟล์ Open หรือไฟล์ Save As เมื่อปรากฏ Dialog เราสามารถเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่กำหนดได้ตามต้องการได้อย่างรวดเร็ว นั่นก็เป็นวิธีการใช้ Dialog จัดการไฟล์